การันตีหนวดดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าคลิปนี้มาจากไหนยังไงโอเคเดี๋ยวผมจะขอไล่ๆเป็นแต่ละจุดนะครับเดี๋ยวผมจะขอแยกเป็นแต่ละส่วนด้วยเนาะส่วนที่หนึ่งอันนี้สำคัญที่สุดละ อี เอ็กซ์ ตัวที่ห้าจะมาไม่เกินวันที่สิบหกนี้ ดังนั้นหมายความว่าสัปดาห์หน้าเกมจะเริ่มประกาศไลฟ์แล้วนะครับสัปดาห์หน้าวันใดวันหนึ่งอาจจะวันพุธก็ได้วันอาทิตย์ไลฟ์วันจันทร์เข้าอะไรอย่างนั้นนะหรือไม่ก็ไลฟ์วันจันทร์วันอังคารเข้าก็แล้วแต่ละกันแต่เอาง่ายๆว่าภายในสัปดาห์หน้าก็คือเตรียมตัวได้เลยสัปดาห์นี้เกมน่าจะประกาศไลฟ์อย่างแน่นอนยกเว้นในกรณีเดียวนะเกมแม่งเลื่อนหมดเลยเพราะว่ามันเลื่อนคิสรุ มาใช่ไหมพอมันเลื่อนปุ๊บตัวอื่นแม่งเลื่อนหมดเลยดังนั้นถ้าเกิดว่าอ้าวสมมติว่าถ้าเลื่อนอันนี้บอกก่อน ถ้าไม่เลื่อนก็คือกลางเดือนตอนหนวดดำไปแม่งมาเลยต่อไปชัดเจนตรงนี้ก่อนนะหนวดดำไปมันมาเลยเคลียร์นะกลางเดือนนี้มาแล้วนะสิบหกนะสิบหกนะอันนี้คือวันที่น่าจะ fix แล้วส่วนถ้ามันเลื่อน วันไหนถ้ามันเลื่อนก็คือสลับกันแทนจริงๆอ่ะยังวันเดิมก็คืออีกยี่สิบแปดวัน เหมือนเดิมเลยแต่แค่เปลี่ยนจากตัวหกเป็นตัวห้าแทน แค่นั้นครับแตกต่างกันแค่นั้นแต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นตัวที่หกก็คืออันนี้แหละส่วนตัวที่ห้าก็น่าจะมากลางเดือนเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งเนาะมีสอง rate ก็คือตัวที่ห้ามากลางเดือนหรือว่า บัตรฤดูกาลตรงนี้หมดมันมีแค่สอง rate นี้ส่วนที่เหลือผมไม่รู้ว่าเกมจะเลื่อนไหมแต่ส่วนตัวไม่ไม่เชื่อว่าเลื่อนคิดว่ามากลางเดือนนี้แหละก็คือสัปดาห์หน้าเกมน่าจะประกาศสัปดาห์นี้เด็เออเกมน่าจะประกาศละ โอเคนะโอเคนะอันนี้คือ rate เอาให้เข้าใจกันว่า อี เอ็กซ์ จะมาวันไหน ตัวที่ห้านะใกล้มาแล้วนะครับใกล้ละใกล้ใกล้แบบใกล้โคตรๆเลยโอเคและอันดับต่อมาพอหนวดดำมาเราได้รู้อะไรเพิ่มอีกก็คือว่าหนวดดำมาแน่นอนอ่ะหลายๆคนอาจจะงงแล้วอะไรยังไงผมไปเอาตรรกะไหนมาใช้ อ่ะอย่างแรกเลยมึงต้องมา <laughs> อันนั้นคืออย่างแรกอ่ะอันนี้คืออารมณ์ล้วนๆเนาะโอเคแต่ถ้าเราจะมาคุยแบบเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยคืออย่างนี้ คุณลองย้อนไปดูกิจกรรมที่มันเพิ่งมานะ คุณเห็นไหมว่า รุ่นชั่วร้ายหมดเลย แต่ตัวไหนอีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นรุ่นชั่วร้ายทั้งหมดเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ รุ่นชั่วร้ายทุกตัวละครเลยเคลียร์นะให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะตัวไหนก็ตามที่เป็นรุ่นชั่วร้ายมันจะอยู่ในกิจกรรมนี้ทั้งหมดหรือเรียกง่ายๆอีกสิบสองวันหลังจากนี้หนวดดำมันเลยมาไงเพราะมันอยู่ในธีมรุ่นชั่วร้ายแล้ว ตอนนี้นะมันอยู่ธีมรุ่นชั่วร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและถามว่าในรุ่นชั่วร้ายมีใคร ก็หนวดดำมันก็คือหนึ่งในนั้นถามว่าจะเป็นลูฟี่เหรอก็คงไม่ใช่อ่ะมันอาจจะมาก็ได้ฟี่เนื้อ อาจจะเอาเป็นอย่างนั้นก็ได้นะจริงๆถ้ามันจะพลิกเล่นอย่างนั้นมันก็พลิกได้ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ผมมองว่าไม่ใช่เพราะว่าอะไรเพราะในนี้แม่งเสือกมีลูฟี่ด้วย ถ้าไม่มีก็โอเคแต่เสือกมีด้วยไงอ่าผมเลยมองว่าไม่น่าใช่ โอเคนะโอเคนะผมเชื่อว่าไม่ใช่ยังไงก็น่าจะหนวดดำแล้วแหละตัวที่ห้านะคุมะก็น่าจะปิวอ่ะส่วนตัวจากที่ดูตอนนี้นะ มีสิทธิ์สูงมากที่ตอนนี้หนวดดำเป็นตัวที่ห้าครับแล้วถ้าหนวดดำเป็นตัวที่ห้าตัวที่หกก็อาจจะเป็นซัตเทิลหรือไม่ก็นิกะ มีสิทธิ์สูงเหมือนกันครับเพราะว่าคุมะก็คือหายเลยหรือว่าเอาคุมะมาปิดท้ายผมมองว่าตัวท้ายส่วนใหญ่เป็นตัวไฮไลท์แล้วถ้าตัวไฮไลท์เป็นคุมะผมว่าไม่ใช่ ส่วนตัวก็ไม่น่าเชื่ออีกอะมันมันน่าจะแซตเทิลหรือว่านิกะแทนแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนั้นนะนะเพราะว่ามันอยู่ในธีมรุ่นชั่วร้ายไปเลยเหมือนกันแต่แค่คนละฝั่งก็ได้แล้วนะครับมันมันคนละกลุ่มอ่ะเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมมองว่า หรืออาจจะหนวดดำมาตัวที่ห้าแทนแล้วว่ะเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยคือคำตอบแล้วคำตอบที่สามเอ่อเรียกว่าผมเชื่อว่าส่วนตัวเลยว่ามันน่าจะมาถ้าจากที่เล่นเกมนี้มานะเออแต่ผมก็ไม่ใช่ จี เอ็ม อ่ะนะก็เลยเรียกว่าคาดการณ์แล้วกันผมเชื่อว่าน่าจะมาก็คือสิบหกนี้หนวดดำนะก็คือหนวดดำนี้ออกแม่งเข้าใหม่เลยหรืออาจจะเข้าสิบห้าก็ได้แล้วก็ตัวนี้ออกเลยอ่าคือคือมามาก่อนหนึ่งวันน่ะแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหาอีกนิดหน่อยก็คือว่าบัตรดำอ่ะมันก็ยังเป็นแชงเหมือนเดิมเด้ออย่าลืมเด้อ <laughs> มันจะมันจะเป็นแชงอยู่นะอ่ะโอเคอันนี้คือส่วนที่สามมาเดี๋ยวคุยเรื่องที่สี่ต่อก็คือไอ้เรื่องอันนี้แหละคือตอนนี้ผมอ่ะอย่างทำคลิปไปว่าสองเด้งอาจจะไม่มีละคือมันก้ำกึ่งมากอ่ะมันก้ำกึ่งจนกูเดาไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้มันมันมั่วเออเพื่อนๆเข้าใจคำนี้ป่ะแม่งมั่วไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าปกติเกมมันจะมาสักแต่ผมก็เคยพูดใช่ไหมว่าตัวที่ห้าน่าน่าจะมาช่วงกลางเดือนเออแล้วมันก็กลางเดือนจริงพอมันกลางเดือนเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้ตู้ตรงเนี้ยแม่งเสือกออกวันที่ยี่สิบแปด เห็นป่ะพอมันยี่สิบแปดเอ้ยยังไงวะหรือ อี เอ็กซ์ ตัวที่หกแม่งจะมายี่สิบแปดหรอ มาเร็วกว่าเดิมอะหรอ มันก็เป็นไปได้ใช่ป่ะเออหรือว่าเฮ้ย แม่งเลื่อนไปเลยวะเออแล้วก็เป็น Legend แทนตัวที่หกก็คือจะมาแบบแทรกๆเลยอะมามาแทรกๆเพื่อนๆเข้าใจคำนี้ไหมเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างวันนะจะได้ไม่งง ตัวที่ห้าหนวดดำมาสิบหก แปลว่าสิบหกเดือนแปดมาสิบหกเดือนเก้าออก อ่าแต่ถ้าเราเอาเลทปีที่แล้วมันมาตอนต้นปีก็คือแชงขาว มันคาบเกี่ยวมันเป็นไปได้หมดเลยที่เหลือก็ลุ้นพร้อมกันแล้วกันเด้อ